สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีเมนูกุ้งผัดใบโหระพา วัตถุดิบก็จะมีน้ำมันหอย น้ำเปล่า กุ้งสด กระเทียม พริกสดโขลกละเอียด ผงปรุงรส ใบโหระพา ซีอิ๊วขาว น้ำปลา พริกชี้ฟ้า ต่อมาจุดแก๊สใช้ไฟกลางตั้งกระทะใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนเราก็จะใส่กระเทียมกับพริกสดที่เราโขลกไว้ลงไปผัดให้เหลืองหอม กระเทียมเหลืองหอมดีแล้วก็จะนำกุ้งที่ล้างทำความสะอาดแล้ว เอาหัวเขาออกผ่าแผ่นหลังเอาเส้นดำออก แล้วค่อยนำลงมาผัดนะครับ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆจนกุ้งสุก กุ้งเริ่มสุกเราก็จะใส่น้ำเปล่า 3 ช้อนโต๊ะ ต่อมาก็จะมาปรุงเครื่องกันเลยนะครับ ก็จะมีผงปรุงรส น้ำปลา น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ตามด้วยพริกชี้ฟ้าหั่น ใบโหระพา ผัดให้แค่ใบโหระพาสลด กุ้งผัดใบโหระพา เป็นเมนูง่ายๆ สามารถทำทานเองได้ที่บ้าน เครื่องปรุงก็ไม่ยุ่งยาก ทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยเข้ากันดี สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ฝากติดตามเพจเมนูเด็ดสไตล์พี่ศักดิ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ